สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้นะคะเดี๋ยวมารีวิวเครื่องตัดไม้กระทิงดำหน่อยนะคะ ของ 5800 สีส้มเทานะคะ ด้วยความที่รุ่น 5800 ของกระทิงดำเขาเนี่ย สีส้มเทามันจะมี 2 แบบ 2 ทรง นะคะ 2 รุ่นละกัน นะคะ เวลาสั่งซื้อ เดี๋ยวจะเรียกกันไม่ถูกแล้วก็จะเข้าใจผิดกันบางคนแบบอยากได้ทรงนี้นะคะ ส่งทรงนี้ไปบางคนอยากได้ทรงนี้แต่ส่งทรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เหมียวมา ชี้แจงอธิบายรายละเอียดกันเพิ่มเติมนิดนึงเวลาสั่งซื้อจะได้ไม่ผิดกันนะคะไม่ผิด ตัวที่อยากได้เนาะ5800 ส้มเทานะคะ ตัวนี้เหมียวเรียกว่า 58E นะคะส้มเทา แล้วก็ตัวนี้เหมียวเรียก 58N3 ส้มเทานะคะ ซึ่งเป็น ทรงใหม่ล่าสุดของ 58 เลยเนาะ นะคะ มาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ เวลาสั่งซื้อ ถ้าลูกค้าจะรับตัวนี้นะคะ บอกว่าเป็น 58E นะคะ สีส้มเทา 58E นะคะ 58E จะทรงนี้นะคะ ฝาลานสตาร์ทจะอ้วนๆป่องๆนะคะ ฝาครอบกรองอากาศด้านบนนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ หลังคาเป็นสีส้มนะคะ แต่ฝาครอบกรองอากาศเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดจะเป็นแบบไม่ใช่สวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรียกไม่ถูกว่ามัน ชื่อเรียกมันเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ สวิตช์ปิดเปิดจะเป็นแบบนี้นะคะ โช้คเป็นแบบนี้ กล่องหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สีเทา กล่องเขาจะเป็นสีเทา แล้วก็รูปเครื่องเสมือนจริงนะคะ ติดไว้กับข้างกล่องแบบนี้เลยค่ะ BCS 152 เป็นรหัสของบริษัทนะคะ ไม่ใช่ชื่อรุ่นนะคะ ลูกค้า ที่เรียกว่า 58E เพราะว่ามันระบุไว้ตรงข้างฝาลานสตาร์ทตรงสีแดงๆตรงนี้นะคะ 58E นะคะ เดี๋ยวก็เลยเรียกตัวนี้ให้เข้าใจกัน ให้เข้าใจตรงกันว่าเป็น 58 สีส้มเทารุ่น 58E นะคะ หรืออะไรก็ได้นะคะ เวลาสั่งซื้อ นะ ถ้าเอาสีส้มเทา 58 บอกด้วยเอา 58E นะคะ หรือ N3 เดี๋ยวค่อยวกมา N3 แป๊บหนึ่ง นะ มีอะไรอีกอะที่จะพูดงั้นเดี๋ยวเหมียวขอพูดสเปครวมๆนะคะ ตัวนี้สามารถใส่บาร์ยาวได้สูงสุด 30 นิ้วนะคะ เป็นลานเบา ลานสตาร์ทเป็นลานเบานะ 5800 ไม่มีลานหนักเลย เข้าใจง่ายๆเลยก็ได้ค่ะ แหวนลูกสูบ 2 แหวน นะคะ คนชอบถาม แหวนลูกสูบ 2 แหวน ไซส์นะคะ 45.2 มิลค่ะ สเตอร์นะคะ เป็นสเตอร์แหวน นะคะ สเตอร์เป็นสเตอร์แหวนเบอร์ 3/8 ใช้โซ่เบอร์ 3/8 เลย นะคะ สีนี้ ทรงนี้นะคะ เรียก 58E นะคะ สีส้มเทา สีส้มเทานะคะ อีกทรงหนึ่งนะคะเหมียวเรียก 58 ส้มเทา N3 นะคะ มาดูกล่องกันเลยก่อนดีกว่านะคะ N3 เพราะว่ามันเขียนไว้ตรงนี้เหมียวก็เลยเรียกให้เข้าใจกันเอง แล้วก็ลูกค้าจะได้เข้าใจง่ายๆนั่นเองนะคะ 58 สีส้มเทา N3 กล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ คนละสีกันเลยนะคะ <coughs> ชัดเจนเลย ตัวนี้นะคะถึงแม้ตรงข้าง ตรงฝาลานสตาร์ทเขาไม่มีระบุ 58 อะไรตรงไหนนะคะ แต่ตัวนี้เหมียวเคยทำคลิปรีวิวแกะลูกสูบเขาดูแล้วนะคะ อยู่ที่ 45.2 มิลจริงๆนะคะ ก็คือเครื่องรุ่น 58 เนี่ย ลูกสูบมันจะต้อง 45.2 มิลเนาะ ตัวนี้จะเป็น 58N3 นะคะ ฝาลานสตาร์ทก็คนละแบบเลยกับเมื่อสักครู่นะคะ หลังคาจะเป็นสีส้ม ฝาครอบกรองก็เป็นสีส้ม สวิตช์จะเป็นแบบ งัดขึ้นงัดลงนะคะ <coughs> ตรงแฮนด์เขาก็สีดำนะคะ มือดึงสีดำ ด้ามจับ ด้ามไกลเร่งหรือด้ามจับนะคะ จะเป็นสีดำ ส่วนช่วงล่างนะคะ ช่วงตัวถังน้ำมันสีเทา ฝาลานสตาร์ทเป็นสีเทาค่ะ แคร้งจะเป็นสีเงิน นะคะ ส่วนตัวแข้ง 58E จะเป็นสีดำ ฝาเบรกสีส้มนะคะ ฝาเบรก 58E สีดำสีเทา ฝาเบรกหรือมือเบรกนะ แล้วแต่ทุกคนเรียก ก็ ดูโดยรวมก็สวยทั้งสอง แล้วแต่คนชอบทรงไหนนะคะ สเปคเครื่องก็เหมือนกันเท่ากันเลย ต่างกันแค่รูปทรงภายนอกแค่นั้นเองลูกค้า ถ้าบางคนซีเรียสก็เรียกรุ่นเรียก ชี้แจงรุ่นให้ถูกด้วยนะคะ <coughs> แต่ว่าถ้าไม่ได้ซีเรียสก็สเปคเดียวกัน คุณสมบัติเดียวกัน แรงเท่ากันนะคะ ทรงก็สวยทั้งคู่หมายว่า มาดูในส่วนของของแถมนะคะ ที่จะได้ไป มีแค่นี้ค่ะนะคะ มีดังนี้เลยนะคะ ก็คือพร้อมใช้งาน พร้อมตัดนะคะ ออกจากโรงงานหรือออกจากบริษัทไม่ว่าจะเครื่อง ยี่ห้ออะไรก็ตามนะคะ มันจะแถม 11 นิ้วครึ่งนะคะ พวกที่แถมปลายยาวคือเขาแถมเขาเพิ่มเงินเข้ามาเองนะคะ ลูกค้าแล้วใช้งานก็ระมัดระวังกันด้วย ก็ถ้าคือเกิน 11 นิ้วครึ่งก็คือผิดกฎหมายเลยนะคะ เขาก็จะทำให้ถูกกฎหมายลูกค้าต้องไปขออนุญาตด้วย แล้วก็ร้านนั้นต้อง ออกใบอนุญาตให้ลูกค้าได้ด้วยนะคะ บาโซ่ 11 นิ้วครึ่ง 1 ชุดนะคะ แล้วแถมมันเป็นหัวเฟืองนะ ถ้าใครไม่ชอบหัวเฟืองจะเอาหัวเรียบมีขายต่างหากนะ ต้องซื้อเพิ่มต่างหากนะคะ หัวเรียบที่ตวงน้ำมันนะคะ แล้วก็ชุดเครื่องมือพื้นฐานทั่วไป ฟันปลาน็อตฟันปลาน็อตจับบาร์นะคะหกเหลี่ยม บล็อกหัวเทียนตะไบนะคะ หางหนู มีแถมไปให้ค่ะ นี่โซ่ โอเคค่ะเหมียวฝากไว้แค่นี้นะคะ เวลาสั่ง 58 สีส้มเทาเรียกกันให้ถูกด้วยนะคะ เพราะว่ามันมี 2 ทรงนะคะ มี 58E นะคะ และ 58N3 นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ฝากคลิปแล้วก็ฝากสินค้าเหมียวไว้ด้วยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 2,900 เหมือนเดิมนะคะ ส่งให้ฟรีแล้วก็เก็บเงินปลายทางไม่เสียค่าธรรมเนียมสักบาทนะคะ ทุกจังหวัดเลยนะคะ สินค้ารับประกันแตกหักเสียหายจากขนส่งหรือโรงงานเราเคลมตัวใหม่ให้นะคะ แล้วก็ถ้าใช้งานครั้งแรกไปแล้วผิดปกติจากโรงงาน ขออภัยใช้งานครั้งแรกแล้วผิดปกติ นะคะ ใช้งานครั้งแรกแล้วผิดปกติจากโรงงานนะคะ ดูสภาพถ้าเคลมตัวใหม่ได้ก็เคลมนะคะ แต่ว่าถ้าเคลมตัวใหม่ไม่ได้เหมียวเคลมอะไหล่ให้นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ